ส่จานเลยค่ะทุกคนจะมีข้างๆจานก็คือแตงกวาเนาะทานกับแตงกวานะคะน้ำพริกน้ำปลาไม่ต้องแล้วจ้านะคะเราปรุงรสเรียบร้อยใส่หอมขาวใส่หมูลงไปเลยค่ะแอนนี่จะยังไม่ใส่พริกนะถ้าอยู่บ้านเราใส่พริกลงไปได้เลยนะคะทุกคนพริกกับกระเทียมนะคะตำลงใส่ไปได้เลยนะนี่ด้วยทุกคนข้าวผัดนะเพิ่มสีสันนะเพิ่มความอร่อยนะคะเพิ่ม วันนี้แอนนี่ in America จะเสนอเมนูข้าวผัดกะเพราค่ะนะคะเอาข้าวลงไปผัดกับ ธรรมดาก็ไม่อร่อยทุกคนมันต้องติดมันนิดๆนะคะเวลากินมันจะได้นุ่มๆเนาะประมาณนั้นนะคะตากล้องก็เออนะเดินวนไปเวียนค่ะนะคะผัดข้าวผัดกะเพราผัดง่ายอยู่นะคะทุกคนผัดง่ายอยู่นะคะ วันนี้แอนนี่ in America จะเสนอเมนูข้าวผัดกะเพราค่ะนะคะเอาข้าวลงไปผัดกับ พระแอบใส่แครอทลงไปนิดนึงจ้ะเพิ่มสีสันนะคะนี่เลยค่ะประมาณนี้ผัดลงไปเสร็จแล้วใส่ข้าวเลยค่ะทุกคนจ้ะต้องรีบใส่ข้าวเลยนะคะเพราะว่าที่บ้านก็หอมฟุ้งไปทั้งบ้านแล้วจ้ะพริกกะเพรานะคะฉุดทั้งฉุนทั้งจามค่ะนาทีนี้ก็คือต้องเปิดฮูดนะคะประมาณนี้เลยนะคะตั้งกระทะเลยใส่น้ำมันนะคะ นะคะประมาณนี้เลยนะคะตั้งกระทะเลยใส่น้ำมันนะคะ มานะคะคนคนข้างหลังนะคะเราก็ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะเจอกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจทุกบ้านเลยจ้าผัดให้หอมก่อนแล้วค่อยจะใส่ผักใส่เนื้อสัตว์นะคะแต่ว่าอยู่นี่ทุกคนพริกก็คือฉุนมากๆเลยนะคะคนข้างๆก็ไม่เบอร์สามเลยนะคะที่เป่าอากาศค่ะประมาณนั้นนะคะก็ ทำให้ข้าวแตกเม็ดก่อนเลยนะคะบีบีข้าวก่อนเลยค่ะ ข้าวผัดกะเพราหมูนะคะทุกคนจ๋าทานกับแตงกวาค่ะทานร้อนๆค่ะทุกคนอร่อยจ้านะคะใส่บรอกโคลีออกมันนิดๆแล้วก็นุ่มๆนะคะทุกคนหมูอันนี้คือ สุกแล้วก็ทานได้เลยนะคะสุกแล้วก็ทานได้เลยใส่พริกลงไปเลยจ้าก็ทานง่ายๆจ้าบางทีก็ทานราดข้าวมาหลายวันแล้วเนาะวันนี้ก็อยากแบบเอาข้าวลงไปใส่นะคะผัดรวมกันเลยค่ะธรรมดาก็ไม่อร่อยทุกคนมันต้องติดมันนิดๆนะคะเวลากินมันจะได้นุ่มๆเนาะประมาณนั้นนะคะตากล้องก็เออนะเดินวนไปเวียนสารอาหารในอาหารด้วยนะประมาณนั้นเลยค่ะนะเพื่อสุขภาพกันนิดนึงทุกคนจ๋าแต่ว่าหมูติดมันเหลือเกินนะถ้ากินเนื้อหมูธรรมดาก็ไม่อร่อยทุกคนมันต้องติดมันนิดๆนะคะเวลากินมันจะได้นุ่มๆเนาะประมาณนั้นนะคะตากล้องก็เออนะเดินวนไปเวียนก็ทานง่ายๆจ้าบางทีก็ทานราดข้าวมาหลายวันแล้วเนาะวันนี้ก็อยากแบบเอาข้าวลงไปใส่นะคะผัดรวมกันเลยค่ะค่ะนะคะผัด ข้าวผัดกะเพราผัดง่ายอยู่นะคะ ทุกคนผัดง่ายอยู่นะคะ ก็ทานง่ายๆจ้า บางทีก็ทานราดข้าวมาหลายวันแล้วเนาะ วันนี้ก็อยากแบบเอาข้าวลงไปใส่นะคะ ผัดรวมกันเลยค่ะ ใช่จ้ะ เราจะตบท้ายด้วยต้นหอมผักชีนะคะ ต้นหอมเขียวนะคะ ทุกคนตบท้ายด้วยต้นหอมเขียวจ้ะ คนอะไรไม่รู้ วันนี้เราก็จะมาทำการผัดข้าวกันนะคะ ปกติก็กินข้าวผัดกะเพราราดข้าวนะคะ แต่วันนี้เราจะเอาข้าวลงเลยนะคะ ใครชอบกินหวานก็ตัดน้ำตาลลงไปเล็กน้อยนิดนึงนะคะ แต่บ้านอ้า ข้าวผัดกะเพราหมูนะคะ ทุกคนจ๋า ทานกับแตงกวาค่ะ ทานร้อนๆค่ะ ทุกคนอร่อยจ้านะคะ ใส่บรอกโคลีนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ตั้งกระทะเลยใส่น้ำมันนะคะ เลยนะคะ ใครชอบกินหวานก็ตัดน้ำตาลลงไปเล็กน้อยนิดนึงนะคะ แต่บ้านแอบใส่แครอทลงไปนิดนึงจ้ะ เพิ่มสีสันนะคะ นี่เลยค่ะประมาณนี้ผัดลงไปเสร็จแล้วใส่ข้าวเลยค่ะ ทุกคนจ๋าต้องรีบใส่มานะคะ คนคนข้างหลังนะคะ เราก็ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ เจอกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจทุกบ้านเลยจ้าเลยนะคะ ใครชอบกินหวานก็ตัดน้ำตาลลงไปเล็กน้อยนิดนึงนะคะ แต่บ้านเบอร์สามเลยนะคะ ที่เป่าอากาศค่ะ ประมาณนั้นนะคะ ก็ ทำให้ข้าวแตกเม็ดก่อนเลยนะคะ บีบีข้าวก่อนเลย วันนี้เราก็จะมาทำการผัดข้าวกันนะคะ ปกติก็กินข้าวผัดกะเพราราดข้าวนะคะ แต่วันนี้เราจะเอาข้าวลงไว้แล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะเพื่อนๆจ๋านะคะ เราทำทานเองที่บ้านตามสไตล์เราเลย ชอบใส่หมูก็ใส่ลงไปเยอะๆนะคะ ชอบนี้เราก็จะมาทำการผัดข้าวกันนะคะ ปกติก็กินข้าวผัดกะเพราราดข้าวนะคะ แต่วันนี้เราจะเอาข้าวลงไว้แล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะเพื่อนๆจ๋านะคะ เราทำทานเองที่บ้านตามสไตล์เราเลย ชอบใส่หมูก็ใส่ลงไปเยอะๆนะคะ ชอบใส่ต้นหอมลงไปจ้านะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟเบอร์สามเลยนะคะ ที่เป่าอากาศค่ะ ประมาณนั้นนะคะ ก็ ทำให้ข้าวแตกเม็ดก่อนเลยนะคะ บีบีข้าวก่อนเลยใส่จานเลยค่ะ ทุกคนจะมีข้างๆจานก็คือแตงกวาเนาะทานกับแตงกวานะคะ น้ำพริกน้ำปลาไม่ต้องแล้วจ้านะคะ เราปรุงรสเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะเพื่อนๆจ๋านะคะ เราทำทานเองที่บ้านตามสไตล์เราเลย ชอบใส่หมูก็ใส่ลงไปเยอะๆนะคะ ชอบเบอร์สามเลยนะคะ ที่เป่าอากาศค่ะ ประมาณนั้นนะคะ ก็ ทำให้ข้าวแตกเม็ดก่อนเลยนะคะ บีบีข้าวก่อนเลย ก็ทานง่ายๆจ้า บางทีก็ทานราดข้าวมาหลายวันแล้วเนาะ วันนี้ก็อยากแบบเอาข้าวลงไปใส่นะคะ ผัดรวมกันเลยค่ะ ชอบทานผักผักอะไรใส่ลงไปได้หมดเลยนะ ใส่ได้ทุกชนิดเลยค่ะ ผักถ้าเราชอบใส่ลงไปได้เลย เสร็จแล้วจ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้แอนนี่อินอเมริกาจะเสนอเมนูข้าวผัดกะเพราค่ะนะคะ เอาข้าวลงไปผัดกับ วันนี้แอนนี่อินอเมริกาจะเสนอเมนูข้าวผัดกะเพราค่ะนะคะ เอาข้าวลงไปผัดกับ ทำออกมันนิดๆแล้วก็นุ่มๆนะคะ ทุกคน หมูอันนี้คือ สุกแล้วก็ทานได้เลยนะคะ สุกแล้วก็ทานได้เลย ใส่พริกลงไปเลยจ้าเลยนะคะ ใครชอบกินหวานก็ตัดน้ำตาลลงไปเล็กน้อยนิดนึงนะคะ แต่บ้านใส่จานเลยค่ะ ทุกคน จะมีข้างๆจานก็คือแตงกวาเนาะ ทานกับแตงกวานะคะ น้ำพริกน้ำปลาไม่ต้องแล้วจ้านะคะ เราปรุงรสเรียบร้อยนี้เราก็จะมาทำการผัดข้าวกันนะคะ ปกติก็กินข้าวผัดกะเพราราดข้าวนะคะ แต่วันนี้เราจะเอาข้าวลงด้วยทุกคน ข้าวผัดนะ เพิ่มสีสันนะ เพิ่มความอร่อยนะคะ เพิ่ม ข้าวผัดกะเพราหมูนะคะ ทุกคนจ๋า ทานกับแตงกวาค่ะ ทานร้อนๆค่ะ ทุกคนอร่อยจ้านะคะ ใส่บรอกโคลีผัดให้หอมก่อนแล้วค่อยจะใส่ผักใส่เนื้อสัตว์นะคะ แต่ว่าอยู่นี่ทุกคนพริกก็คือฉุนมากๆเลยนะคะ คนข้างๆก็ไม่ทันนี้เราก็จะมาทำการผัดข้าวกันนะคะ ปกติก็กินข้าวผัดกะเพราราดข้าวนะคะ แต่วันนี้เราจะเอาข้าวลง หมูที่แอนใช้เป็นคอหมูนะคะ จะเป็นหมูติดมันค่ะ จะมีความผัดให้หอมก่อนแล้วค่อยจะใส่ผักใส่เนื้อสัตว์นะคะ แต่ว่าอยู่นี่ทุกคนพริกก็คือฉุนมากๆเลยนะคะ คนข้างๆก็ไม่ทำออกมันนิดๆแล้วก็นุ่มๆนะคะ ทุกคน หมูอันนี้คือ สุกแล้วก็ทานได้เลยนะคะ สุกแล้วก็ทานได้เลย ใส่พริกลงไปเลยจ้า เบอร์สามเลยนะคะ ที่เป่าอากาศค่ะ ประมาณนั้นนะคะ ก็ ทำให้ข้าวแตกเม็ดก่อนเลยนะคะ บีบีข้าวก่อนเลย ลงไปเลยนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ผัดนานเวลาเราใส่ข้าวนะคะ ประมาณนั้น ผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ หมูก็จะสุกยากนิดนึงทุกคน ผัดให้หอมก่อนแล้วค่อยจะใส่ผักใส่เนื้อสัตว์นะคะ แต่ว่าอยู่นี่ทุกคนพริกก็คือฉุนมากๆเลยนะคะ คนข้างๆก็ไม่มานะคะ คนคนข้างหลังนะคะ เราก็ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ เจอกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจทุกบ้านเลยจ้า หมูที่แอนใช้เป็นคอหมูนะคะ จะเป็นหมูติดมันค่ะ จะมีความไว้แล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะเพื่อนๆจ๋านะคะ เราทำทานเองที่บ้านตามสไตล์เราเลย ชอบใส่หมูก็ใส่ลงไปเยอะๆนะคะ ธรรมดาก็ไม่อร่อยทุกคน มันต้องติดมันนิดๆนะคะ เวลากินมันจะได้นุ่มๆเนาะ ประมาณนั้นนะคะ ตากล้องก็เออนะ เดินวนไปเวียนมาแอบใส่แครอทลงไปนิดนึงจ้ะ เพิ่มสีสันนะคะ นี่เลยค่ะ ประมาณนี้ผัดลงไปเสร็จแล้วใส่ข้าวเลยค่ะ ทุกคนจ๋าต้องรีบใส่แอนไม่ใส่นะ อันนี้ก็คือเป็นแบบบ้านๆเลยค่ะ ทุกคนจ๋านี่เลยน้ำมันหอยนะคะ ใส่ลงไปนะคะ คนๆก็เป็นอันเสร็จใช้ได้แอนไม่ใส่นะ อันนี้ก็คือเป็นแบบบ้านๆเลยค่ะ ทุกคนจ๋านี่เลยน้ำมันหอยนะคะ ใส่ลงไปนะคะ คนๆก็เป็นอันเสร็จใช้ได้จ้ะ เราจะตบท้ายด้วยต้นหอมผักชีนะคะ ต้นหอมเขียวนะคะ ทุกคนตบท้ายด้วยต้นหอมเขียวจ้ะ คนอะไรไม่รู้ใส่หอมขาวใส่หมูลงไปเลยค่ะ แอนนี่จะยังไม่ใส่พริกนะ ถ้าอยู่บ้านเราใส่พริกลงไปได้เลยนะคะ ทุกคนพริกกับกระเทียมนะคะตำลงใส่ไปได้เลยนะ ใส่จานเลยค่ะ ทุกคนจะมีข้างๆจานก็คือแตงกวาเนาะทานกับแตงกวานะคะ น้ำพริกน้ำปลาไม่ต้องแล้วจ้านะคะ เราปรุงรส